เอาล่ะเอาล่ะ ฉันเข้าใจพวกนายดี จากคลิปวิดีโอครั้งก่อนเนี่ยนะ ฉันได้ทำการพิสูจน์ว่าเจ้าชูมี่นั้น สามารถทำผลไม้ใหญ่ได้จริงๆ แต่ฉันขอโทษที ที่ฉันแปลมันออกมาผิดนั่นเองอ่า <laughs> เอาก็พี่ก็นึกว่ามันทำให้ต้นเห็ดใหญ่เนาะขอโทษได้ไหมล่ะ กูไม่ได้กด translate โอ้โห อ่ะ มาทีนี้พี่จะมาทำการใช้เจ้าเห็ดเนี่ย เห็ดชูมี่เนี่ยทำต้นใหม่นะผม เรามาทดสอบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะสุดหล่อนะ เอาเป็นว่ารอบนี้พี่ขอแก้ตัวแล้วกันนะผมสุดหล่อ เดี๋ยวพี่จะมาปลูกเห็ดสามร้อยต้นให้ดู แล้วก็มาทำต้น bone blossom ให้ใหญ่นะผม แล้วมาดูกันว่ามันจะทำให้ bone blossom ของพี่เนี่ยใหญ่จริงหรือเปล่านะผม
ร้าน Bubble Shop รับกด game pass map The Strongest เป็นเก้ามาพร้อมกับ game pass Final Spark และ The Fallen บริการง่ายๆแค่ใส่ ไอ ดี Roblox map growagarden ก็มี ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงหรือ ไอ ดี ไก่พร้อมใช้งานรับประกันจากร้านบริการครบจบเรื่อง Roblox ต้อง Bubble Shop เท่านั้น
โอ้โห อะไรลกจังเฮ้ยเก็บออกก่อนดิ เอาออกหมดแล้วเดี๋ยวพี่จะวางเจ้าเห็ดเข้าไปนะผม ทั้งหมดแปดตัวนะ วางลงไปครับ วางลงไปครับ ตอนนี้คือมีอยู่สี่ตัวเดี๋ยวพี่ขอเปิดเพิ่มก่อน ไปขายทิ้งหมด <laughs> ไปขายทิ้งหมดเลย เอาใหม่นะ เอาใหม่นะอันนี้นี่จะได้หรือเปล่า อ่าได้แล้วหนึ่งตัวแล้ว ปั๊บครับผม phoenix มาไหม โผล่ไหมสองตัวครับผมอ่าอีกสองตัวนะ เอาว่ามามา เอายังครับผมยังไม่โผล่ยังไม่โผล่ อ่าคาร์ดินัล อ่ะเรียบร้อยอีกตัวหนึ่งครับผม เดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวพี่จะเปิดให้หมดเลย ยี่สิบสองกล่องอีกตัวหนึ่งเห็ดอีกตัวหนึ่ง อ่าโอเคได้ครบแล้วแปดตัว เดี๋ยวพี่เปิดให้หมดเลยนะครับผมเฮ้ยจะได้เจ้า phoenix หรือเปล่ายังไม่ได้ phoenix เลยนะ ใครได้ phoenix แล้วบ้างก็คอมเมนต์มานะผมสุดหล่อ อย่าโม้นะอย่าโม้ให้โม้นิดเดียวอ่ะโอเคหมดแล้วนะครับผมหุ้ยได้มาแปดตัวความสามารถของเจ้านี่ก็คือถ้ามีต้นเห็ดในสวนของเราอ่ะมันก็จะคูณไป ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า เท่านะครับผมอ่าหนึ่งต้นก็จะเพิ่มไป ศูนย์จุดศูนย์ห้า เท่า สูงสุดมันจะ stack ได้สามร้อยต้นนะครับผมซึ่งพี่จะปลูกต้นเห็ดเนี่ยสามร้อยต้นนะครับนี่เตรียมมาแล้วเมล็ดพันธุ์มัชรูมนะครับผมโอ้โห มันต้องเสียต้นเห็ดขนาดนี้เลยเหรอวะสามร้อยต้นแต่ก็เพื่อท่านผู้ชมนะเดี๋ยวพี่จะทำให้ดูว่าถ้าเราปลูกไปแล้วสามร้อยต้นเนี่ยมันจะทำให้ bone blossom เนี่ยใหญ่จริงหรือเปล่านะผมถ้าเปรียบเทียบกับแมวมูลนะโอเคโอเคทีนี้เดี๋ยวพี่จะปลูกไปเลยนะผมสามร้อยต้น โอ้โห รู้สึกว่าจะเปลืองพื้นที่มากเลยว่ะโอ้โหกว่าจะเก็บมาได้นะสามร้อยต้นเนี่ยใช้เวลานานอยู่นะครับผมมันจะคุ้มไหมวะเนี่ยใครคิดว่าคุ้มบ้างลองคอมเมนต์มาเดี๋ยวพี่จะทำให้ดูว่ามันจะได้ต้นใหญ่จริงหรือเปล่านะผมถ้ามันไม่คุ้มนะ <laughs> เดี๋ยวเห็ดฟรีสามร้อยต้นเลยวะน้องเอาหมดแล้วครับผมอ่ะโอเคหมดแล้วต้นเห็ดของเราวางลงไปแล้วสามร้อยต้นนะเดี๋ยวลองดูดิ passive เปลี่ยนไหม passive จะไม่เปลี่ยนนะครับก็คือมันจะไม่บอกตัวเลขนะอันดับแรกนะครับผมพี่จะทำการเก็บแล้วก็ไม่ใช้สปริงเกอร์นะอ่าใช้แค่ความสามารถเพียวๆก่อนนะครับผมมันก็จะเดินไปเดินมาอย่างนี้นะผมเพราะว่าระยะมันอยู่ที่สิบห้า stud อ่ามาดูกันว่ามันจะได้ต้นใหญ่ไหมเดี๋ยวขอรดน้ำด้วยมันจะได้ออกมาไวๆ อ่ะรถไปรถไปรถไป เสียงมันเดินเหรอวะปิ๊บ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 อะไรไม่รู้อะเห็ดเดินเหรอมีเอฟเฟกต์เสียงด้วยเหรอ วิวิเฮ้ยมาแล้วน้องนี่ไงนี่ไงเฮ้ยใช่หรือเปล่าจริงหรือเปล่าน่ะเห็นไหมเฮ้ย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 พลังเห็ดเหรอฮะใช่หรือเปล่า เอาว่ะเอาว่ะเอารถไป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 ว่าเปลือง watering can แน่เลยว่ะอ่ะหมด watering can กูหมด อุ้ยเฮ้ยเหมือนจะใหญ่อยู่นะเนี่ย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 เห็นไหมเดี๋ยวพี่ขอไอ้ส่องดูหน่อยดิขอส่องดูซิว่ามันจะตึงไหม โบ๊ะเท่าไหร่อ่ะยี่สิบเก้าล้านนะครับผมยี่สิบเก้าล้านนี่ประมาณกี่โลวะเดี๋ยวเข้าวิกิก่อนอันนี้พี่เข้าวิกิโชว์ก่อนอ่ะนี่อันนี้คือน้ำหนักสามสิบหกกิโลนะครับผมราคาจะอยู่ที่ยี่สิบเก้าล้านนะเนี่ยบนบอสซัมนะครับผมมารอดูอีกอันนะครับผมมาแล้วหนึ่งอันนะอันนี้สามสิบหกโลอุ๊ยอีกอันนึงโผล่แล้วครับผมอันนี้เท่าไหร่ สิบหกล้านนะครับผมน้ำหนักก็จะประมาณ สิบแปด สิบเก้าโลนะครับผมมาดูอีกอันนึงโผล่แล้ว โอ้โหอันนี้หนักกว่าเดิมอีกว่าแปดล้านนะครับผมขออนุญาตเด็ดออกนี่ต้องระวังให้ดีเดี๋ยวเผลอกดนะครับผมเอาออกครับอันนี้เก็บไว้ไหมอ่ะสามสิบหกโลไม่น่าเก็บไว้นะ อ่ะมาดูกันว่ามันจะได้ใหญ่ขนาดไหนกันนะครับผมต้นใหญ่ก็คือข้อดีของมันคือมันฟันออกง่ายนะพี่ว่าแล้วก็เวลาลูกใหญ่ออกมานะมันดูออกมาแล้วสวยนะครับผมโอ้โหเห็ดเต็มเลยโอ้โอ้ใครจะบ้าปลูกสามร้อยต้นวะเห็ดวะแต่ดูเหมือนว่ามันจะใหญ่อยู่นะถ้าเปรียบเทียบกับแมวมูลก็คือมันใช้ได้เลยนะครับผมถ้าจะใช้กับกบหรือว่าใช้กับไทรเซราทอปเนี่ยน่าจะยากนะเพราะว่ากบอาจจะมาเล็งใส่พวกเห็ดแทนนะครับผมเจ้าไทรเซราทอปก็น่าจะมาเล็งใส่เห็ดนะพี่ว่าเดี๋ยวรอดูก่อนนะว่ามันจะได้ใหญ่กว่าสามสิบหกกิโลหรือเปล่านะครับผมอุ้ยมีประตูนางฟ้ามาว่ะประตูนางฟ้าอุ้ยเหลือหนึ่งนาทีเองเหรอทำไมไม่เห็นวะแป๊บเดี๋ยวขออนุญาตลงไปซื้อก่อนนะครับมีอะไรขายไหมลุงมีอะไรขายหรือเปล่าครับ อ่ะซื้อกล่องมาครับหมดแล้วครับ ตังค์หมดแล้วครับ <laughs> ได้มาสองกล่องอ่าเอาแพนเค้กมาวางตรงนี้ก็ดีนะเนี่ยไอ้พวกนี้มันจะได้มารวมๆกันนะครับผมอุ้ยมาแล้วครับผมดูเหมือนจะใหญ่นะลูกเนี่ยมาดูกันว่ามันจะใหญ่กว่าสามสิบหกโลเปล่า วิ <laughs> สามสิบล้านนะครับผมใหญ่กว่าอันเดิมนิดนึงนะเฮ้ยแต่ถ้าเราปักสปริงเกอร์เข้าไปล่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีมีสิทธินะมีสิทธินะมีสิทธิ์ถึงร้อยโลเลยนะเฮ้ยไม่ต้องใช้แมวมูลนะครับผมแมวมูลอาจจะต้องแบบใช้เทคนิคนิดนึงนะแต่อันนี้คือวางลงไปแล้วก็ปลูกต้นเห็ดสามร้อยต้นได้เลยนะครับผมความยากมันก็คือต้นเห็ดสามร้อยต้นนี่แหละโอ้โหใครจะไปบ้าปลูกสามร้อยต้นโอ้โหเพื่อแบบทำผลใหญ่ผลเดียวนี่หรือว่ามีคนทำวะ <laughs> มันก็น่าจะมีคนทำแหละเดี๋ยวพี่ทำให้ดูเฉยๆนะผมว่ามันจะใหญ่จริงหรือเปล่าอันนี้คือใหญ่จริงนะแต่แค่ต้องใช้เวลานะผมถ้าจะให้ดีพี่ว่า น่าจะต้องแบบใช้คู่กับไทรเซราทอปหรือว่ากบนะครับผมกบฟ้านะแต่ว่ามันน่าจะเห่าไม่โดนอ่ะพี่ว่ากบมันน่าจะยิงใส่ไม่โดนมันน่าจะยิงไปโดนเห็ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมาเดี๋ยวพี่ขอดูอีกสักลูกสองลูกก่อนนะครับผมเดี๋ยวต่อไปเราจะทำการปักสปริงเกอร์สี่อันนะ basic แล้วก็ advanced godly แล้วก็ master sprinkler นะครับผมเดี๋ยวขอดูอีกสักสองผลก่อนนะว่ามันจะได้ลูกใหญ่หรือเปล่านะครับก็คือตอนนี้เราไม่ได้ใส่สปริงเกอร์เลยนะครับผมลูกที่ออกมาก็คือได้สามสิบโลนะสามสิบหก สามสิบเจ็ดโลอ่ะมาแล้วหนึ่งอันครับผมอันนี้น่าจะเล็กนะอนุญาตเอาออกอ่ะโอเค <laughs> ระวังให้ดีๆนะโดนต้น bone blossom นี่ร้องไห้เลยนะผมกว่าจะได้ต้นใหญ่ขนาดนี้ยังไม่มีอะไรโผล่มานะมันโผล่มายากอยู่นะพี่ว่าเพราะว่ามันไม่ได้ใช้แบบสัตว์เลี้ยงช่วยในการโตนะเออขอดูอีกสักผลนึงนะผมถ้ามันไม่ใหญ่เราก็จะตัดออกแล้วก็ใส่สปริงเกอร์เข้าไปเลยอ่ามาดูกันว่ามันจะได้ใหญ่หรือเปล่า ระหว่างที่เรารอผลที่มันกำลังจะออกมาเนี่ยพี่ขอถามน้องๆก่อนนะผมว่ารู้สึกยังไงบ้างกับกิจกรรม fairy นะครับผมถูกใจชอบใจหรือเปล่าสำหรับกิจกรรมนี้ลองคอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาดูนะครับผมเดี๋ยวพี่เข้าไปอ่านนะผมสุดหล่ออุ้ยมาแล้วครับมาแล้วครับส่องหน่อยครับ อู้สามสิบล้านนะครับก็ประมาณสามสิบหกโลสามสิบเจ็ดโลนะครับผมอ่าคูได้อยู่นะพี่ว่าใหญ่สุดน่าจะประมาณนี้แหละแต่พี่ขออนุญาตเอาออกเลย อ่ะทีนี้เราก็ทำการวางสปริงเกอร์เลยครับผม อ่ะโอเค วางครบแล้วครับผมที่เหลือก็รอให้มันออกผลมาครับผมมาดูกันว่ามันจะได้ใหญ่หรือเปล่าดูเหมือนว่าจะมีสภาพอากาศเข้ามาด้วยอันนี้ก็เพิ่มในการแบบทำให้พืชโตเร็วนะครับผมนี่ Tropical Rain เห็นไหมพืชโตเร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วมีโอกาสติดสถานะ Red Chest ด้วยอ่าถือว่าดีใช้ได้มา มามารอดูเลยครับผมอู้มาแล้วมาแล้วหนึ่งอันครับผมเฮ้ยดูเหมือนว่าจะไม่ใหญ่เลยนะนะอันนี้ยี่สิบสามล้านนะครับผม น้อยกว่าสามสิบล้านเอาออกไป เดี๋ยวรอบหน้าพี่จะใส่ Grandmaster ให้ดูนะว่ามันจะได้ใหญ่หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวขอดูรอบนี้กันให้ Master Sprinkler หมดก่อนนะผมเดี๋ยวรอบหน้าเราเพิ่ม Grandmaster เข้าไปมาดูกันว่ามันจะได้ใหญ่ขนาดไหนนะผมสำหรับเจ้าเห็ดสามร้อยต้น <laughs> อุ้ยมาแล้วครับผมมาแล้วมาแล้วส่องหน่อยดิ อุ้ยอ๋อมันติดสถานะ silver เท่าไหร่วะร้อยเจ็ดสิบสี่ล้านนะผมติดสถานะ silver เดี๋ยวพี่จะไปคำนวณให้ดูว่ามันจะเท่าไหร่นะผม
Two thousand years later.
อ่าโอเคลองไปคำนวณดูแล้วนะผมร้อยเจ็ดสิบสี่ล้านเนี่ยก็ประมาณสามสิบเก้าโลนะ <laughs> ไม่ห่างกันเยอะเท่าไหร่นะผมติดสถานะ silver อ่ะโอเคอนุญาตเอาออกเลยนะผมสามสิบเก้าโลไม่ใหญ่ไม่ใหญ่อ่าตอนนี้ master เหลือกี่นาที master เหลือห้านาทีนะครับที่เหลือล่ะที่เหลือยี่สิบเจ็ดวินะครับผมใส่เข้าไปเลยครับอ่าโอเคถ้าหมดอีกรอบหน้าเดี๋ยวพี่จะยัด Grandmaster เข้าไปนะผมมาดูกันว่ามันจะได้ใหญ่ขนาดไหนอุ้ย Grandmaster มันก็จะ boost ไอ้พวกสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับผมอ่าถ้า Grandmaster boost สัตว์เลี้ยงด้วยก็ น่าจะเพิ่มแบบขนาดของผลออกมานะครับผมน่าจะได้ใหญ่กว่าเดิมนะอ่ะเดี๋ยวก็ต้องรอดูนะผมว่ามันจะได้ใหญ่ขนาดไหนอุ้ยมาแล้วผมเฮ้ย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  what the hell เฮ้ยอันนี้ยังไงเฮ้ยขออนุญาตดูนะครับผมมาโชว์นี้ เจ็ดสิบล้านเจ็ดสิบล้านแบบเดิมๆไม่ถึงร้อยล้านว่ะอ่าโอเคพี่ไปดูมาแล้วครับผมเจ็ดสิบล้านเนี่ยแบบเดิมๆเลยนะผมห้าสิบหกกิโลยังไม่ถึงร้อยโลนะผมอันนี้คือห้าสิบหกกิโลนะโอเคโอเคเพิ่งออกมาสองลูกนะครับผมเดี๋ยวตัดออกเลยอ่ะโอเค <laughs> ต้องระวังให้ดีนะผมไม่งั้นถ้าโดนต้นเนี่ยโหร้องไห้เลยหาไม่ได้แล้วนะ Bone Blossom เรามาดูอัปเดตนี้ว่ามันจะมีต้นไหนที่เอามาโค่น Bone Blossom ของเราได้หรือเปล่านะผมแต่พี่ว่าโค่นยากกว่าเพราะว่ามันแบบมัน โอ พี เกินไปแล้วอ่ะเพราะว่ามันมี bug ลิงเข้ามานั่นแหละหนึ่งล้านกิโล <laughs> ว่าไปแล้วนะครับ master เหมือนจะเหลือสามนาทีนะครับผมอ่ามาดูกันว่าจะได้หรือเปล่าผลใหญ่ แต่พี่ว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งสูตรนะครับผมสำหรับการปั้นผลใหญ่นะอ่าเป็นทางเลือกด้วยสำหรับใครที่ไม่มีแมวมูลนะครับผมอันนี้มันหาง่ายไงไอ้เจ้าเห็ดตัวนี้มันหาง่ายนะผมแต่ว่าอันที่มันหายากหน่อยก็คือนี่เมล็ดพันธุ์เห็ดนะครับผมอันนี้คือหายากนะเนี่ยระดับ ดี วาย ไม่ใช่ว่ามันจะขายง่ายๆนะแต่ว่ามันขายทีนึงก็ประมาณสิบต้นยี่สิบต้นเลยนะครับผม นี่เจ้าเห็ดเนี่ยหมดยังเอ่ยอ่ะ master หมดแล้วนะครับผมรอบนี้เดี๋ยวพี่จะใส่เป็น Grand Master นะมาดูกันว่ามันจะใหญ่หรือเปล่านะแล้วก็จะใช้สูตร warp สองจอด้วยนะเดี๋ยวรอก่อนนะครับผมปักไปครับอ่ามารอบนี้เดี๋ยวพี่จะใส่ให้หมดทุกสปริงเกอร์แล้วก็จะทำการ warp สองจอนะครับผมอ่าไม่ใช่ warp สองจอเดี๋ยวพี่จะทำการ warp สองส่วนนะครับปักไว้ให้อ่าโอเคทีนี้เราก็รอประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับผมแล้วค่อย warp กลับไปสวนเดิมนะครับ
Twenty minutes later.
ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะทำการสลับสวนแล้วนะครับผมแล้วก็พี่สลับอ่าสล็อตสัตว์มาด้วยนะครับผมหลังจากที่เราสลับเข้าไปอีกสวนหนึ่งแล้วนะครับผมแล้วก็จะสลับเป็นเจ้าเห็ดเหมือนเดิมนะเพื่อที่ว่าเราจะให้เจ้าเห็ดอ่ะมารวมกันอยู่ตรงกลางนะครับผมอ่ะตรงนี้ตรงนี้เลยโอเคมาเดี๋ยวพี่ทำให้ดูมาดูกันว่ามันจะได้ลูกใหญ่ขนาดไหนนะผม Grand Master warp รอครับผมรอจังหวะแสงขาวมาตรงสือยังไม่ขึ้นนะครับอ่ะต้องซื้อมาแล้วสลับเลยครับผม อ่ะครบแปดตัวแสงขาวว้าวเข้าหน้า ยังไงบึ้ม วู้ฮู้ เฮ้ยมาอยู่นะมาอยู่นะต้องดูก่อนว่ามีผลไหนใหญ่ผลที่เท่าไหร่อู้เจ็ดสิบล้านว่ะยังไม่เท่าไหร่นะผม อู้อันนี้ร้อยล้านเฮ้ยร้อยล้านว่ะ อันนี้ติดโกนะครับผมพันแปดร้อยอันนั้นล่ะ เฮ้ยมีผลร้อยล้านนะโอ้โห Grand Master ครับผมเฮ้ยอุ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะเฮ้ยมีร้อยล้านมาอันนึงนะครับผมเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้ร้อยล้านอ๋อ ทำเป็นเล่นนะครับผมโอ้โห มันก็ทำได้อยู่อะถ้าทำแบบพี่มันก็ต้องทำเรื่อยๆนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับสูตรใช้เจ้าชูมี่นะผมแปดตัวในการทำผลใหญ่นะอ่าก็ลองเอาไปทำดูนะผมไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่านะ <laughs> เอ้ยปลูกต้นเห็ดสามร้อยต้นนี่คือว่าคุ้มหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมอ่าแต่ว่าใช้ได้นะใช้ได้เนี่ยเนี่ยเนี่ยก็ได้มาร้อยกิโลนะครับผมสำหรับ Bone Blossom นะอ่าก็ประมาณนี้นะผมอ่ะถ้าน้องชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ไลด้วยเจอกันใหม่ อี พี หน้าไปแล้วครับผ ม